ห้า วิธีขายประกันขายดิบขายดีบนออนไลน์ใน TikTok หนึ่ง ครับ Build Attention ทำให้ตัวเองมีจุดเด่น เป็นจุดสนใจยุคนี้ Attention ชนะ Location เห็นด้วยไหมครับ ว่าสมัยก่อนร้านอาหารดีๆก็คือจะมีร้านที่ทำเลดีๆ แต่เดี๋ยวนี้ร้านที่รีวิวดีๆ รีวิวดังใน TikTok แม้จะอยู่ไกลแค่ไหน แต่กลับขายดีกว่าร้านที่อยู่ใน location ดีๆ เสียอีก นี่เป็นเพราะเขาสามารถแย่งความสนใจ attention แย่งลูกกระตาคนให้มาดูคอนเทนต์ของร้าน เขาได้นั่นเอง ถ้าเป็นธุรกิจประกันชีวิต ตัวแทนต้องมีคอนเทนต์ที่เกิดประโยชน์กับลูกค้า ลูกค้าเข้ามาดูแล้ว ว้าว นี่มันเป็นปัญหาที่ฉันเผชิญอยู่นี่แหละดี นั่นคือตัวแทนทำคอนเทนต์ที่มากพอ มากพอจนลูกค้ามั่นใจและอยากทักถามนั่นเอง ดังนั้นข้อที่หนึ่งครับ ทำคอนเทนต์ให้ดีเพื่อดึงดูดกระตาคนดูให้มาดูช่องเราครับ ตาอยู่ที่ไหน ตังอยู่ที่นั่นครับ สองครับ make customer know and like you ทำให้เขารู้จักคุณและก็ชอบคุณ วิธีการก็คือทำให้เขาเห็นหน้าคุณบ่อยๆ ด้วยการทำคอนเทนต์ที่มีประโยชน์กับเขา เนื้อหาตรงประเด็นกระชับ ชัดเจน และภาพและเสียง และการตัดต่อวิดีโอที่ดีใส่แฮชแท็กที่ตรงกลุ่ม เพื่อให้ เอ ไอ นำส่งคอนเทนต์ไปยัง target ของลูกค้าคุณ เมื่อลูกค้าคุณเสพคอนเทนต์ที่คุณให้ประโยชน์นะครับ เขาบ่อยๆ เขาจะรู้จักคุณมากๆ และตัดสินใจซื้อกับคุณและก็ชอบคุณในที่สุดครับ สาม ครับ make customer know you are professional ครับทำให้เขารู้จักว่าเราคือผู้เชี่ยวชาญเป็นมืออาชีพในด้านประกันชีวิต แน่นอนเรื่องการทำคอนเทนต์ทำให้ดีเสริมด้วยการไลฟ์สด ให้เขาเห็นว่าเรามีตัวตนที่แท้จริงของเรา เพราะการไลฟ์สดไม่เหมือนทำคอนเทนต์มันคือคนละแบบคือคนละอารมณ์และถ้าไลฟ์สดเขาก็จะเห็นเราเป็นมืออาชีพแค่ไหนสามารถตอบเขาได้ชัดเจนในการไลฟ์สดนะครับ การไลฟ์สดเรื่องสัญญาต่างๆ ในกรมธรรม์แผนประกันยอดฮิตกรมธรรม์ฉบับแรกควรจะต้องซื้ออะไรเป็นต้นนะครับ เมื่อเขาเห็นความเป็นมืออาชีพ เขาจะไว้ใจคุณและอยากเป็นลูกค้าคุณ สี่ ครับ ใช้สูตร แปดสิบ สิบห้า ห้า แปดสิบ คือคอนเทนต์ให้ประโยชน์ช่วยลูกค้าแก้ปัญหา สิบห้า เป็นการแสดงผลลัพธ์สินค้า เช่นรีวิวจากลูกค้าการเคลมต่างๆ ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นการขายสินค้า อยากขายรีวิวแบบประกันรีวิวแบบสัญญาเพิ่มเติมทำได้เต็มที่ครับ ห้า ครับ being consistent ครับ เป็นตัวแทนที่ทำอะไรต่อเนื่องมีวินัย ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆทำต่อเนื่องจนกว่าจะทำให้สำเร็จ กัดไม่ปล่อยทำให้สำเร็จ ถ้าวันนี้ยังไม่บรรลุเป้าหมายในการสร้างตัวตนบน TikTok ให้ไปดูคนที่มีผลลัพธ์แบบที่เราต้องการ เช่นเราอยากขายประกันออนไลน์เก่งก็ไปดูเพื่อนๆที่ขายออนไลน์ เอามาเป็น guideline ให้เรา เราก็จะเห็นผลลัพธ์ไปเรียนรู้แล้วก็ทำตาม แล้วก็จะได้รู้จักวิธีคิดวิธีทำต่างๆ แล้วก็สิ่งที่สำคัญครับ mindset แบบไหน เขาใช้ทักษะอะไรในการทำจึงประสบความสำเร็จนั่นแหละครับ ห้า ข้อคุณสมบัติที่จะทำให้คุณขายประกันออนไลน์ ช่องทาง TikTok ได้ดีเยี่ยม มีชัย มีชัยเป็นเพื่อน มีชัยเป็นที่ปรึกษา คิดอะไรไม่ออก คิดถึงชัยครับ